แต่กอดหมอน คอยจากผู้สาวฝั่งโขง นอนหลับตาบ่ลง คิดพะวงสาวเจ้าจะไหน แม้นได้สาวเจ้ามาแนบกาย คอยสิตายบ่ว่า นอนคอยท่าผวาแต่กอดหมอน
โบราณว่า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เกิดมามีวัว มีควาย มีรถ มีบ้าน มีเงินแสนเงินล้านก็ไม่มีความหมาย ร่างกายแรงใจคนที่ด้วยเครื่องน้ำสมุนพลูคาวผสมเห็ดจืด M15 สนใจ หมายเลขโทรศัพท์ 81453 50 ย้ำ 014531350 ของแท้ต้องจัดจำหน่ายโดยบริษัท สรหงส์สมุนไพร จำกัด ถึงจะเป็นของแท้ 100% ประกาศอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับ สำหรับตัวแทนจำหน่ายร้านค้าร้านขาย บ่าวคำคุณไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง ก็ไปเอาที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ร้าน ส.สโตร์ครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนธวัชบุรีพิทยาคมนั่นเองครับ แล้วก็ร้านทุ่งป้า ร้านค้าคุณแม่นี่ บ้านดงเมืองจอก หมู่ 5 ตำบลบ้านดู่ หั่นล่ะครับ นั่นคือจุดจำหน่ายเครื่องดื่ม